ล้อลงกับล้อไป
ใช่ครับอาจารย์
ฮองโฮยหลุยก็ฮองก็คือลมโฮยก็คือไปนั่นเองนะแล้วก็ ที่ในตำนานที่เรียกว่าคือผ้าแดงๆผืนหนึ่งที่ไป
ครับ
ว่ายน้ำเล่นน้ำในทะเลแล้วก็เอาผ้านี้แจกก็เกิดมีปัญหากับ
มังกร
มังกร
ครับ
ซึ่งปัจจุบันนี้ก็จะมีรูปเคารพนะอันนี้ก็
ใช่ครับอาจารย์
หลังจากนี้ก็เกิดไปตำนานเรื่องราวเกี่ยวกับองค์โลเจีย อาจารย์ก็คือหรือว่าโลเจียกับให้ชื่อเนี่ยนะเป็นเรื่องราวนะครับดำเนินไปจนจบเรื่อง ในส่วนของตำนานการฮ้องสี
ครับ
ในฮ้องสีนี้นะฮะก็จะเกิดมีการสถาปนาพระนะครับเทพต่างๆเนี่ยเยอะแยะมากมายโดยเกียงจือหยา
จ้า
หรือว่าเราเรียกว่า
เจียงไท่กง
เกียงไทกง
ครับ
เดี๋ยวนี้ต้องยอมรับเลยว่า เทพที่มาประทับทรงใน ร่างหรือว่ามาทรงเนี่ยมีหลายจำนวนมาก บางองค์เนี่ยเราต้องกลับไปศึกษานะฮะไปหาประวัติความเป็นมานะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะ แล้วประวัติศาสตร์ของโฮไต้กงก็มีการ
ถ้าเป็นเรื่องของแล้วอาจารย์เป็นตำนานการเกิดนะในสมัยของราชวงศ์
ครับผม
ครับ
ถ้าพูดถึงฮองโฮไต้กงเราก็จะต้องพูดถึง นะครับที่รู้สึกว่าจะมีตำนานหรือเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกันมากก็คือองค์ ท่านโอ
อ๋อครับ
ท่านโอที่เราก็เรียกเต็มๆชื่อเต็มว่าเกงตอนไต้โง่นะ
ครับ
ทั้งสององค์นี้เป็นที่เคารพบูชานะฮะแล้วก็นับถือของพี่น้องชาวจีนนะฮะ
ครับ
รวมไปถึงที่ได้ยศถาบรรดาศักดิ์สูงเป็นชื่อพระที่ดูแล้ว มียศถาศักดิ์เนี่ย ในยุคของ เฉียนหลงเนี่ยนะ
ครับ
เฉียนหลงเนี่ยเฉียนหลงฮ่องเต้เนี่ยนะก็จะเห็นได้ว่าได้สถาปนานะฮะ
ครับ
แล้วก็ทรงนับถือเนี่ย เทียนทงเซ็กโบ้ด้วยนะฮะแล้วก็อีก องค์พระหนึ่งก็คือ เทียนเทียนตง
อ๋อครับอาจารย์
อันนี้เรากลับไปอ่านไปศึกษาค้นคว้ามานะฮะ จะเห็นได้ว่าการนับถือเนี่ยนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็ตามเนี่ยก็ต้องเริ่มต้นมาจากใน วัง
ครับ
ในพระราชวังนะฮะ
อาจารย์ครับแล้วมีความเชื่อว่านะฮะ ถ้าเกิดวันไหนนะฮะ
ตอนนี้มีความรู้ความเชี่ยวชาญในการดูฮวงจุ้ยมากนะฮะดูฮวงจุ้ยมากนะฮะ
ครับ ครับอาจารย์
ดูจนรู้ว่าที่ตรงไหนเนี่ยทำให้ ตนได้สำเร็จรู้เลย
ครับ
เนี่ยอันนี้คืออภิญญาขององค์พระ องค์เต็กหยองหรือ ศาลเจ้าท่าเรือนี่ก็เป็นถือว่าเป็นศาลเจ้าที่ มีอายุยืนยาวนะฮะ
ใช่ครับอาจารย์
ถ้าเราสังเกตได้อย่างว่า ในปีนี้นะหลายศาลเจ้าที่ผ่านมาเนี่ยการพลิกแพลงร่างกายโดยใช้อาวุธเนี่ยแหลมๆเนี่ย
ครับ
มาก็ใช้อาวุธในตำนานนะ
ใช่อาจารย์ใช่
ส่วนมากนะฮะไม่ได้มีความใหญ่โต
เอ้ยไหน อ่า
ตอนนี้องค์พระเข้าพบ กำเชียนะ การ ออเหลงนะฮะออเหลงกับหัวโสดนี่ถือเป็นอุปกรณ์หรือว่าเป็น ของที่เป็นของใช้ศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
ครับ
ประจำตัวร่างทรง เขาบอกว่าการทำออเหลงขึ้นมาหนึ่งอันนี้นะฮะจะต้องใช้เวลามากนะฮะจะต้องดูว่าผู้ที่ทำเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่ มีวิชานะฮะเรียนรู้และต้องเข้าใจ ว่าในออเหลงเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้างนะเช้าวันขึ้นมาเนี่ยจะต้องกินผักนะ
ใช่ครับอาจารย์
ไม่ทานเนื้อผักเนื้อสัตว์นะฮะแล้วก็ต้องดูด้วยว่าฟ้าเปิดหรือไม่นะ
ครับ ใช่
ดูเลิกษ์ยามว่าฟ้าเปิดหรือไม่นะฮะ
มาเป็นงานเป็นงานนะ
ยกตัวอย่างของที่สีเหลืองก็คือองค์พระนิยมเกียงนะครับหรือว่ายศเนี่ยก็คือคนสันหลวงโส เพียงสารหรือว่าคนหัวหลวงโสเนี่ยมีทัพรานะเป็นทัพรามีพระสาเกศาธรรมนะนี้โม นั้นเราเรียกว่าข่าวนะฮะครับแต่ว่าถ้าเวลาจุดไปแล้วมันเป็นฟักข่าว แต่ว่าคนก็เรียกเขาด้วยเรื่องนี้ แล้วก็หลายรูปแบบ อย่างเวลาที่ไม่มี ก็จะเอาไม้ไผ่ปลูกนะแล้วก็เขียนต่อไปที่ ไพ่เสีย ครับ ไพ่เสีย เวลา เรา ที่เป็นของ ไพ่เสียที่เป็นที่ประทับของ ลิงซิงองค์เจ้าแม่กวนอิมนะครับซึ่งจะเป็นผู้หญิงล้วนในการ แบกหามนะ อันนี้ก็เกิดจากความศรัทธาทั้งสิ้นนะอาจารย์นะ
อาจารย์เป็นงั้นนะ
ขบวน เรือ ครับ เรือ อันนี้ยังไม่มาเลยครับ ครับ
เราตั้งใจจะ แล้วก็อาจารย์สมวงบดีที่บริหารก็คือที่หวนโอยนะ ที่หัวโสเนี่ยนะครับ มีคนนับถือมากนะไม่ว่าจะอยู่ศาลเจ้าไหนก็ตามนะไม่ว่าจะเป็นคนดังหรือว่าคนเจ้าชู้คนไหนเนี่ยก็นับถือเป็นเจ้าเดียวกันมาช่วยกันแห่นะ ใช่ครับ จากวันนี้ไปก็เราจะ ปีนี้เนี่ยของที่หัวโสเนี่ยจะไปร่วมพิธีทุกศาลเจ้าเช่นเดียวกัน นะครับขบวนของที่หัวหน่วยสี่มาแล้วอาจารย์ ครับ ท่านนายกวรวุฒิทรงยศนะ ใช่ครับวรวุฒิทรงยศนะนายกเทศบาลตำบลเช่น ตำบลสี่กอนะตำบลสี่กอ เราก็จะเห็นได้ว่ามี ที่อยู่ เดี๋ยวยังมีอีกศาลเจ้านะฮะในศาลเจ้าเจออกนะฮะ เดี๋ยวจะผ่านเส้นทางที่เป็นเส้นทาง นะครับ ศาสนาที่ก็จะมุ่งหน้ากลับที่ศาลเจ้านะฮะ แล้วก็ คณะ เรียน ผ่านเรียบร้อยทั้งสองศาลเจ้านะฮะจากท่านนายกนะฮะท่านนายกที่ใจกับคณะผู้บริหารนะฮะเทศบาลนะฮะได้มาทำการแจกผลไม้ในพิธีก็ผสมเพื่อนำให้ทุกท่านนำกลับไป รับประทานนะ ให้เกิดความเป็นสิริมงคลนะการรับประทานผลไม้เนี่ยก็ ไม่ต้องเยอะนะ ลูกเดียวก็เป็นนะ เราก็ได้รับความกรุณานะ จากองค์พระ แล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเราอยู่ในท่าเรือแบบนี้นะเราก็ต้องขอให้ภูเก็ตเนี่ยเจริญรุ่งเรืองนะฮะแล้วก็อยู่เย็นเป็นสุขความสงบสุขปลอดภัยนะฮะอยู่กันเป็น แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่สำคัญเยอะ ก็แจก นะเป็นหนึ่งใน360ใช่ครับของพระที่ต้องแบบอันนี้ก็มีตำนานเรื่องเล่านะที่มีความสำคัญและก็ศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกันเช่นเดียวกับองค์พระหลายๆองค์พระที่อยู่ในจังหวัดภูเก็ตครับเราถือว่าจังหวัดภูเก็ตก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่โชคดีนะฮะมีธรรมชาติสวยงามนะฮะ
ใช่ครับ
ยังมีอีกลำหนึ่งเลยไม่มา
วัฒนธรรม โดดเด่นนะฮะวัฒนธรรมโดดเด่นแล้วก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายคุ้มครองนะฮะไม่ว่าจะเป็น
ไม่ส่งอาไปอามฐานเรือแล้ว
หลวงพ่อแช่งวัดฉลองนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นฤดูกาล
ใช่
ที่ไหนเกิดพายุภูเก็ตไม่มี
ใช่ครับ
นะฮะ ที่ไหนแล้งภูเก็ต ตกฝนตกฝนตกนะฮะ
นี่หน้าเนี่ย
ท่านสนใจอยากจะพัฒนาและก็คณะผู้บริหารนะฮะ ตอนนี้เรายังมีองค์พระนะครับ
โอ้ยไปเลยตั้งนู่นบ้านไปมันเลยแล้วไม่ตำตรงนี้เลย
ที่เป็นเรื่องที่โกรธง่ายอย่างนี้ก็ ไม่ไปใส่ใจให้อภัยแล้วเราก็มีความสุขนะฮะ เราพูดกันจนอ่านหมด อย่างซีลอน จากภูเก็ตไทยหัวนะคุณตั้ม เกษียณหรือยัง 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 ชาก็ต้องมาจากศรีลังกานะฮะปลูกที่ศรีลังกาแต่ว่าคนจีนเนี่ยไม่สามารถออกเสียงคำว่าซีลอนได้นะเพราะว่าซีลอนก็เลยออกจากซีลอนเพี้ยนนะกลายเป็น จากเจอภาคนั้นไป